ยังไม่ได้เรียนต้องสอบแล้วเหรอ คำถามที่น้องๆทุกคนสงสัย การสอบวัดความรู้พื้นฐานสำหรับนักศึกษาใหม่ สอบวิชาอะไรบ้าง สอบไปเพื่ออะไร สอบผ่านหรือไม่ผ่านจะมีผลอย่างไร แล้วถ้าจะนำผลคะแนนสอบมาเทียบรายวิชาจะทำได้ไหม วันนี้พี่จะตอบทุกข้อสงสัย น้องๆนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะต้องสอบวัดความรู้พื้นฐาน ซึ่งประกอบด้วย 4 รายวิชา วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน วิชาภาษาไทยพื้นฐาน และวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศในยุคดิจิทัล 3 รายวิชานี้สำหรับนักศึกษาทุกหลักสูตร และวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานสำหรับนักศึกษาบางหลักสูตร ทำไมต้องสอบวัดความรู้พื้นฐาน 1. มหาวิทยาลัยจะนำผลคะแนนสอบมาจัดกลุ่มเรียน เพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 2. วัดความรู้พื้นฐานการเรียน ก่อนจัดตารางเรียนในรายวิชาต่อเนื่อง ซึ่งนักศึกษาจะต้องได้คะแนนสอบเกรด S ถึงจะผ่านในรายวิชานั้น และ 3. นักศึกษาทุกคนจะต้องสอบผ่านทุกรายวิชา หลังจากที่นักศึกษาสอบผ่านในรายวิชาใด รายวิชานั้นนักศึกษาจะได้ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาต่อเนื่อง โดยจัดลำดับจากคะแนนที่สอบได้ ยกเว้นรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศในยุคดิจิทัล ไม่มีรายวิชาต่อเนื่อง แต่นักศึกษาต้องสอบให้ผ่านก่อนจบการศึกษา กรณีที่นักศึกษาสอบไม่ผ่านรายวิชาใดรายวิชาหนึ่งหรือทุกรายวิชา นักศึกษาจะไม่สามารถลงทะเบียนเรียนในรายวิชาต่อเนื่องได้ และที่สำคัญนักศึกษาไม่สามารถจบการศึกษาได้เช่นกัน ทั้งนี้ศูนย์บริการการศึกษาจะจัดให้มีการสอบแก้ตัวในครั้งต่อๆไป และบางรายวิชาอาจจะมีการจัดอบรมเพิ่มเติมก่อนสอบอีกครั้ง น้องๆ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าข่าวประกาศเว็บไซต์ศูนย์บริการการศึกษา สามารถใช้คะแนนสอบเทียบโอนได้ครับ แต่เฉพาะรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานเท่านั้น นักศึกษาสามารถนำคะแนนสอบไม่ว่าจะเป็น TOEIC TOEFL CUTEP WUTEP English Score หรืออื่นๆ นำมาเทียบโอนในรายวิชาภาษาอังกฤษได้ตามสัดส่วนเกณฑ์คะแนนที่กำหนด นักศึกษาสามารถดำเนินการได้หลังจากที่ขึ้นทะเบียนนักศึกษาใหม่เรียบร้อยแล้ว สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักวิชาพหุภาษา หรือฝ่ายทะเบียนและประมวลผลศูนย์บริการการศึกษา และตอนนี้ก็น่าจะตอบข้อสงสัยของน้องๆกันได้แล้วนะครับ ว่าทำไมต้องสอบวัดความรู้พื้นฐานสำหรับนักศึกษาใหม่ ยังไงพี่ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดี สอบผ่านกันตั้งแต่รอบแรกนะครับ